อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ อยู่กับป๊าป๊าสิงห์และน้อง
ชีตา
ครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ
เรามารีวิว
ตัวอะไรบ้างครับไหนหยิบให้เพื่อนๆดูซินี่ อันนี้เรียกว่าอะไร
ลิง
ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูซิมีสวิตช์ไหมอืมไอตัวนี้ใส่ถ่านใช่ไหมใส่ถ่านแล้วอ่ะเปิดอ่ะเปิดให้เพื่อนๆดูเปิดตรงนี้เฮ้ย มันเล่นยังไงเฮ้ยมันตีลังกาเฮ้ยอ่ะเออมันน่ารักจังเลยโอ้ยโอ้ยหลายรอบเลยเฮ้ยไหนมีอะไรอีก นี่ horse ม้าเอ้ยมาแล้ว อะไรอีกมา shark ปลาฉลามเฮ้ยมันชนถอยด้วย อันนี้อะไร คิงคองกอริลลาเอ้ยเอ้ยเอามาสู้กันอะไรอีก cow วัวเฮ้ยวัวมีไฟที่ตาด้วยเฮ้ย buffalo มีไฟที่ตาด้วยนี่อะไร crab ปูโอ้ปูมีไฟดูดิโหเต็มไปหมดเลยอ่ะไอ้เคไอ้เคเข้ามาโอเคอันนี้อะไรไดโนเสาร์โอ้โอเคสำหรับวันนี้พวกเราอ่าเปิดให้ครบก่อนนะ crocodile อันนี้อะไรสุนัขร็อตไวเลอร์โอ้โหโอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับอ่าฝากเพื่อนกด
กดติดตามกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยครับ
บ๊ายบาย